ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องสู้คนนะครับ พบกันอีกคือเก่านะพี่น้องเนาะพบกันเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้อาจจะ ให้หน่วยล่างไอ้หน่วยบนนะครับ ประทานโทษนะครับ ให้หน่วยบนนะครับ หลังจากออกคลิปสิบบนไปแล้ว เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี จะได้ไปจับกันนะครับ เอาไป หยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับ งวดนี้มั่นใจเกินร้อยอีกนะครับ สูตรนี้เดินดีนะครับบ่เป็นสูตรระยะสั้นเด้อพี่น้องเด้อ สูตรระยะยาวนะครับ สูตรนี้แอดใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ใช้มานะครับ สูตรนี้ อ่ะมาเบิ่งกันนะครับ ของงวดประจำวันที่นะครับ วันที่สิบหกเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สิบหก อ่ะเดือนกุมภาพันธ์นะครับสิบหกกพนะครับ สองห้าหกเจ็ดนะครับ แอดจะเฮ็ดให้งวดเดียวเท่านั้นเป็นน้อง เอฟ ซี บ่ต้องเอาหลายนะครับเนาะ เอาหลายพี่น้อง เอฟ ซี จะ อ่า เบื่อกันนะครับ หน่วยบนนะครับ อ่ะหน่วยบนนะครับ อ่ะหน่วยบนที่พี่น้อง เอฟ ซี กำลังรอคอยกันอยู่เด้อ งวดที่แล้วเข้าจะจะกันนะครับ หกสามนะครับ เข้าที่สามกันเต็มๆเลยนะครับงวดที่แล้วนะครับหลักหน่วยบน หลักสิบบนเข้าที่หกกันจะจะเลยแต่กันระเบิดเถิดเทิงเลยพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ อ่ะพี่น้องครับ ก่อนที่จะไป เบิ่งงวดต่อไปนะครับ งวดนี้จะมาตัวใดอ่ะมาเบิ่ง หลักฐาน หลักฐาน ถ้าไม่มั่นใจให้พี่น้อง เอฟ ซี เข้าไปดูคลิป ย้อนหลังก็ได้ได้พี่น้อง เอฟ ซี คลิปย้อนหลังนะครับ แอดออกไปคลิปย้อนหลังนะครับ บนเข้าเต็มๆเลยนะครับ อ่ะนะครับ งวดที่แล้วแอดตั้งไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้างวดนะครับ ห้างวด บวกกันง่ายๆพี่น้อง เอฟ ซี บวกกันง่ายๆนะครับไม่ปวดสมองคือบ่ปวดหัวบ่ยุ่งยากนะครับ เอาหลักแสนบวก หนึ่งครั้งนะครับหลักแสนบวกหนึ่งคงที่เท่านั้นนะครับ อ่ะงวดนั่นนะครับงวดออก ศูนย์เจ็ด อ่าศูนย์เก้าเจ็ด ได้หกเจ็ดแปดเข้าที่เจ็ดหลักหน่วยบนนะครับ งวดต่อมานะครับ อ่า เจ็ดห้าเจ็ดนะครับ ได้สามห้าอ่าสามสี่ห้ามาเข้าที่หลักสิบนะครับมาเข้างวดเดียวหลักสิบนะครับ อ่ะงวดต่อมานะครับงวดต่อมา ออกห้าสี่สี่ อ่าได้สี่ห้าหก มาที่สี่หลักหน่วยนะครับ อ่าห้างวดมาที่หลักสิบงวดเดียวนะครับ งวดต่อมานะครับ ออกเจ็ด เก้าเจ็ดนะครับได้เจ็ดแปดเก้ามาที่เก้าหลักหน่วย งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับคือมือก่อนเนี่ยพี่น้องคือมือวันที่ อ่าหนึ่งที่ผ่านมานะครับ ได้สองสามสี่มาที่สามหลักหน่วยนะครับสามหลักหน่วยกันเต็มเต็มเลยนะครับ อ่ะที่นี่มาเบิ่งกันนะครับมาเบิ่งกันงวดนี้แอดจะตั้งให้งวดเดียวเท่านั้นมาเอาหลายนะพี่น้อง เอฟ ซี เอาหลายปวดหัวกันนะครับ <laughs> มันจะไล่ตากันนะครับ ตั้งให้งวดเดียวเอาแข็งแข็งกันรวดพี่น้อง อ่ะงวดนี้นะครับ งวดนี้ตั้งกันเลยนะครับ แบบง่ายๆ เอารางวัลที่หนึ่งหกตัวมาตั้งกันเลยนะครับ มาตั้งกัน หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์หก สามนะครับ แล้วก็ ล่างออกศูนย์เก้านะครับ อ่ะศูนย์เก้า อ่ะนะครับมาตั้งกันนะครับเอาแค่งวดเดียวก็พอนะพี่น้องเนาะ แบบง่ายๆเลยพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> สูตรนี้โอ้รับรองว่าแม่นจริงๆนะครับสูตรนี้นะครับ นะครับ ให้พี่น้องเอาหลักแสนนะครับหลักแสน บวกกับ หนึ่งนะครับบวกกับหนึ่งคงที่นะครับ นะบวกหนึ่งคงที่เด้อนะครับบวกหนึ่งคงที่นะครับ อ่ะมาบวกกันพี่น้อง เอฟ ซี บวกซอยกันเด้อพี่น้องห้างเทียแอดก็ลืมก็หลงไปแต่ว่าอันนี้บ่หลงหรอกครับเพราะว่ามันบวกง่ายนะครับ นะครับ มาดูกันนะครับว่าจะได้ตัวไหน นะครับงวดนี้ หก บวกหนึ่งคงที่นะเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ดแม่นว่าพี่น้อง เอฟ ซี เจ็ดนับเพิ่มไปหนึ่งแต้ม เป็นแปด นะครับ นะคือคือบวกนะครับคือบวก นะครับเจ็ดบวกหนึ่งนะครับบวกหนึ่งคงที่ นะครับบวกหนึ่งคงที่ แล้วก็แปด บวก อ่าบวกหนึ่งคงที่คือเก่านะครับ นะครับ นะครับได้เห็นไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มได้เก้านะครับ นะครับงวดนี้สองตัวนี้ มาแท้แน่นอนนะครับเจ็ดกับเก้านี้นะครับหลักหน่วย นะครับหลักหน่วยบน มาแน่มาแน่นะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปพิจารณานะครับเด้อ อ่ะนะครับ งวดนี้เด่น หน่วยบนนะครับ เด่นหน่วยบน นะครับ เด่นหน่วยบน อ่ะ เด่นหน่วยบน งวดนี้ นะครับ เด่นเจ็ด นะครับ เด่นแปด เด่นเก้านะครับเห็นไหมครับ งวดนี้ นะครับ เนี่ยครับ อ่าชัวร์กันเลยนะครับ มาชัวร์กันเลยนะครับ นะครับมาชัวร์กันล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อ่ะ คลิปนี้ แอดออก อ่า วันที่สิบหกนะครับ วันที่สิบหกเวลานะครับเอาเวลากันหน่อยนะครับ ลงเวลาให้พี่น้อง เอฟ ซี กันนะครับ อ่ะรอผลก่อนนะครับ รอผล รอผลออก นะครับ รอผลออกสิบหกนะครับ สิบหกทับสอง ทับหกเจ็ดนะครับ เวลานะครับ อ่าเวลากันก่อนนะครับ เวลาตอนนี้ก็ อ่า เป็นเวลา แปดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับเนาะ ตอนเช้านะครับ แปดนาฬิกานะครับ นะครับ แปดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ ของวันที่ สิบหก กันนะครับ อ่ะแอดจะใส่โลโก้ให้พี่น้องกันนะครับ อ่ะเอาไปจวดจาดฟาดบึ้มเลยพี่น้อง เอฟ ซี นะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ เจ็ดแปดเก้านะครับหลักหน่วยบนนะครับมาเจ็ดมาแปดมาเก้า อ่ะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี จวดจัดฟาดบึ้มเลยพี่น้อง เอฟ ซี ขอให้เฮงๆรวยๆกันนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไป แอดจะเอามาประกบเป็นคลิป สรุปบน พี่น้อง เอฟ ซี คอยติดตามกันนะครับ อ่ะไว้เจอคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ